อยู่คนเดียวใช่ไหมป่อป่าเธอกอีหมูไปป่อป่าเอาอีหมูไปด้วยใช่ไหมลูก What you want to talk? ฮ huh? ะ You want to say something? Where Fifi? Where Fifi ลูก Fifi Where Fifi โอ้คิดถึงอีหมูเหรออีหมูไปทำงานกับป่อป่าลูก Yeah you alone ใช่ไหม Yeah y ย a h yeah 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 You stay alone ใช่ไหมลูก ยายายาวันทุวันทุเที่ยมีโอเควันทุเที่ยมีหมดมาโอ้ยูสเตอร์ลนโอ้พี่ปอลีฟยูสตลนงมายูสเตอร์ลนเหรอลงมาทางนี้สิลงมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาหอมแม่กลับมามาทดลอฮะม่ได้มามาฮัลโหลไมซันโอ้วนทเที่ยหัวเหรอยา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 แอบพี่ปอลีฟยูสเตอรลน Hello，么，嗯。